สสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้อง อ่ะก็ได้ยินเสียงธรณีธรณีกันแสงเนาะ น่าจะทำการ เคลื่อนนะศพนะครับ ไปที่ ป่าช้านะครับ พี่น้องผมก็เพิ่งทานข้าวเสร็จนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ก็อ่ะ ไม่ไปดีกว่านะครับ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็ทางนู้นเนาะก็มีทางแม่มาต่อยนะครับอยู่นะครับ อ่ะตามคำขอนะครับที่พี่น้อง เอฟ ซี นะคอมเมนต์มา สอบถามเรื่อง หวยลาวพัฒนา นะครับ พี่น้อง อ่าวันนี้วัน วันจันทร์ นะครับทุกท่านเนาะวันวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด นะครับ ก็เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์ มาสอบถาม นะฮะ หวย ลาวพัฒนาของ ย่าหนิงนะครับ อืม <coughs> หวยลาวพัฒนาของย่าหนิง วันนี้ได้ตัวไหนนะครับ อ่า มาแล้วมาแล้ว นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ หวยลาวพัฒนา ของย่าหนิง นะครับ วันจันทร์ ก็มีอยู่ กี่คู่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคู่นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ เราก็จะมาเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ลาวพัฒนาเช่นเดิมวันนี้วัน จันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกรานะคะ ปี สองห้าหกแปด นะคะ ยี่สิบเจ็ด มกรานะคะ เราก็จะมาให้ลาวพัฒนาเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ เป็นเพียงแค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครเชื่อก็ติดตามนะคะ ใครไม่เชื่อก็ผ่านไปนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ นี่คือเลขย่าหนิงค่ะ เลขย่าหนิงงวดนี้นะคะ ก็จะมา สองศูนย์ศูนย์ นะคะ ศูนย์สองสองศูนย์ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ ตัวเด่นนะคะ นี่นะคะตัวเด่น ตัวเด่นจะเป็นตัวนี้นะคะ ส่วนตัวรองนะคะ ตัวรอง เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด ค่ะ เก้าหนึ่งเจ็ดเก้า โอ้ย เอามันอยากจะเป็นเจ็ดเก้าก็ต้องแถมเจ็ดเก้าไปด้วยนะนะคะ เอาแถมเจ็ดเก้าไปด้วย เจ็ด เก้าอ้าวแถมเจ็ดเก้า เก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดเก้า แถมให้นะคะ คือตัวรองนะคะ ตัวรอง อ่า นี่ก็คือตัวตรงนะคะ ตัวนี้ตัวตรง ตัวเด่นนะคะ ค่ะ ก็ ลองกันดูนะคะค่ะ ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ขอให้โชคดีโชคดีค่ะ
อ่ะก็ชมกันแล้ว นะครับทุกท่านเนาะอืม วันนี้วันจันทร์นะครับหวยลาวพัฒนาจะออกประมาณสองทุ่มเกือบสามทุ่มนี่แหละเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ <coughs> เนาะก็ แกมีเสริมให้นะ เอฟ ซี เนาะอืม เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะอืม อ่ะส่วนงวดที่ผ่านมานะครับวัน วันที่ยี่สิบสี่ นะครับพี่น้องอืมวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ ทุกท่านเนาะ แกถูกนะครับทุกท่าน อืมแกถูกครึ่งแสน นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านไม่รู้ว่าแกซื้อทางไหนนะครับ โอ้ยผมผมก็ไม่ได้ตามเลยนะครับพี่น้อง เออแล้วก็ทางบ้านกกอกได้ยินข่าวแว่วๆว่าถูกหวยลาวพัฒนากัน เกือบ เกือบทุกหลังคานะครับถูกกันเยอะเลยนะครับซึ่ง งวดที่ผ่านมาเนาะวันวันที่ยี่สิบสี่นะครับทางย่าหนิงก็ให้แค่สามคู่เองก็คือ ห้าศูนย์ หกศูนย์ สี่ศูนย์นะครับพี่น้อง กลับเนาะกลับด้วยนะฮะ ถ้าใครซื้อเป็นนะครับพี่น้อง เนาะออกบนนะศูนย์ห้านะครับมีตัวตัวเด่นด้วยนะฮะ เอฟ ซี เนาะ อ่า ตัวเด่นด้วยนะครับห้าศูนย์คือตัวเด่น นะครับพี่น้องห้าศูนย์ศูนย์ห้านะแกก็ถูกไป นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะโอ้ยส่วนงวดนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลุ้นกันนะครับมันเป็นแค่ แนวทางเฉยๆนะครับตามคำขอที่พี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาสอบถามกันนะครับว่าทางย่าหนิงให้ ตัวไหนเนาะ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง อ่า ลุ้นลองดูนะครับ <laughs> เนาะมันเป็นแค่แนวทางนะครับพี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอืม เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะมีเข้ามีหลุดเนาะก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับทุกท่าน ลุ้นกันนะครับ วัน วันนี้เนาะ เวลา สองทุ่มกว่าๆนะครับหวยลาวพัฒนา นะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ อ่ะวัน เมื่อคืนไม่ได้เข้ากรีดยาง นะครับวันนี้ก็ ไม่พลาดนะครับทุกท่านเนาะ ก็จะนอนรอแม่มาต่อยกลับมาจากนู่นแหละป่าช้านะครับนะก็จะเข้าไปกรีดตั้งแต่ สิบหกนาฬิกานะครับ นะ ส่วนภูหลวงนะฮะพรุ่งนี้เนาะวันนี้ไม่ได้กรีด นะพรุ่งนี้ นะ <coughs> น้องไอเดียไม่สบายด้วยนะครับพี่น้องวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียน นะครับ ปวดหัวนะนอนอยู่กับแม่สองคืนแล้วนะครับ โอ้ไม่รู้เป็นอะไรอากาศเปลี่ยนเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับโทรไปลาครูยังลูก ครูว่าไง ครูไม่ได้ว่าอะไร พ่อกลัวมันเรียนไม่ทันเพื่อนนะ
ไม่ค่อยได้เรียนแล้ว
อ๋อ ทำไมไม่ค่อยได้เรียน
เขาติวโอเน็ต
อ๋อเขาติวโอเน็ต ไม่เรียนแล้วไอเดียไม่ได้ติวโอเน็ตบ่ ติว เอา จะสอบไม่ทันเพื่อนได้นี่ อ่าสอบโอเน็ตไม่ทันเพื่อนไม่รู้เรื่องได้นี่ ฮะ ทันเหรอ สอบที่ไหนโอเน็ตนะ
ไม่รู้เลย
ยังไม่รู้เลย
ครูยังไม่บอกครับ
เหรอ รถใครมารถแม่มาต่อยมาแล้วนะครับทุกท่าน อ่ะก็ คลิปนี้เนาะทุกท่าน ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาแม่ไม่ได้ไปประชาเขาบอก
โอ้ปวดเยี่ยวนะ
โอ้ปวดเยี่ยวนะครับ นึกว่าเจ้าไปประชา
อืมค้างยางออกไป
โอ้ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยบอก
อืม
เดี๋ยวแม่มาต่อยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเนาะทุกท่านเนาะเอาเจอกันใหม่ครับทุกท่านเนาะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ